สวัสดีครับ วันนี้กรมจาก Channel Mister Krom 55 นะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆตั้งเวลานาฬิกา G-SHOCK อีกแล้วนะครับ รุ่นนี้วันนี้ก็จะเป็นรุ่น G-SHOCK GA-400HR นะครับ รุ่นนี้ก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าจะมี ตัวสกอร์ตัวนี้นะครับนี่สามารถหมุนได้นะครับตัวนี้ นี่สามารถหมุนได้นะครับ แล้วทีนี้ไอตัวหมุนเนี้ยเอาไว้ใช้ทำอะไร นี่เห็นแล้วใช่ไหม ปึ๊บ ว่าแล้วเราไปเริ่ม ตั้งเวลา นาฬิกา G-SHOCK รุ่นนี้เลยดีกว่านะครับ รุ่นนี้การตั้งเวลานะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาต รุ่น GA-400HR เนี่ยรุ่น GA-400HR เนี่ย เวลาตั้งเวลานะฮะก็จะสังเกตง่ายๆเลยนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็กดโหมดเหมือนกันเหมือนทุกๆตัวเลยนะครับ หา โหมดหน้ามาตรฐานก่อนนะครับ นี่หน้ามาตรฐานคืออะไรก็อย่างนี้เลยนะครับนี่คือหน้ามาตรฐานนะ ก็จะมี วันที่แล้วก็เดือนนะครับ อยู่ในหน้าจอเดียวกันเลย นะครับ รุ่นนี้เวลาตั้งก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็กดปุ่ม adjust นะครับ ค้างไว้เลย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ขึ้นคำว่า set แล้วก็กระพริบอยู่นะครับ ส่วนเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนเมืองก็สามารถหมุน ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ สิงคโปร์ แล้วกลับมาไทยดีกว่านะครับแบงคอกนะครับ แล้วก็กดโหมดนะครับ เพื่อมาตั้งเวลาให้ตรง นะครับ มาตรฐาน นี่ครับ 24 ชั่วโมงหรือ 12 ชั่วโมงเราสามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง จะมาเป็นวินาทีนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะ มันจะวิ่งมาที่ นาทีและชั่วโมงนะครับ โดยการเพิ่มนาทีเนี่ย ก็กดหมุนแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ตามเวลาที่ต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็กดโหมดอีกครั้ง จะเลื่อนเป็นที่ชั่วโมงนะครับ เห็นไหมชั่วโมงกระพริบอยู่ เพื่อนๆก็หมุน เพื่อเพิ่มเวลานะครับ กดโหมดอีกครั้งหนึ่ง จะมาเป็นปีคศนะครับ ปีคศเนี่ยเพื่อนๆก็หมุนอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ โอเค แล้วก็กดโหมดอีกครั้งหนึ่ง จะมาเป็นเดือนและ วันที่นะครับ เพื่อนๆก็หมุนตัวนี้เลยนะฮะ แต่เดือนเนี่ยเพื่อนๆต้องหมุนตรงนี้ให้ครบรอบนะครับ มันถึงจะ ปรับ 1 เดือน ก็คือครบ 30 วัน หรือว่าเดือนไหนมี 28 วันก็ หมุนตรงนี้จนครบนะครับ มันจะปรับเดือนเป็นเดือนถัดไปให้นะครับ วันนี้วันที่ 19 เดือน 5 นี่ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาเช็คความเรียบร้อยนะครับ เวลาตรงไหม ถ้าตรงแล้วคือ 16:09 น.เราก็กดปุ่ม adjust clear เข็มก็จะวิ่งตรงเวลาที่เราตั้งไว้เลยนะครับ นี่ เห็นไหม ง่ายๆ ในกรณีที่เข็มและดิจิตอลเวลาไม่ตรงกัน ไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆโดยการเพื่อนๆกดปุ่ม adjust ค้างไว้นะครับ คล้ายๆกันเลย แต่ เรากดค้างไว้อีกครั้งหนึ่ง ให้เป็น headset นี่ครับ พอกระพริบเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็สามารถกดโหมด เพื่อเช็คว่าเข็มเนี่ย ตรงกับเวลาดิจิตอลที่ เขาตั้งมาให้ไหมนะครับ ก็คือเที่ยงคืนตรงนะครับ เรามาเช็คดู รหัสตามหลังจะเป็นรหัสอะไร ก็จะวิธีการตั้งเหมือนกันเลยนะครับ เพื่อนๆเช็คแล้ว ถ้าตรง ก็กด adjust กลับได้เลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่ตรงเพื่อนๆก็สามารถมาหมุนตรงนี้ นี่ครับ นี่ เพื่อตั้งเวลาตามที่ต้องการนะครับ นี่ให้ตรงกับดิจิตอลที่เขาวางไว้ก็คือ 00 เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลองดูนะ หมุนจนกว่าตรงกับเวลาที่เขาเซตมาตรฐานให้ก่อนนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็เพื่อนๆกด adjust เลยนะครับ เวลามันก็จะวิ่งตาม ดิจิตอลที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือ 16:12 น.ดูนะว่าตรงไหม นี่เรียบร้อยนะครับ วิธีการตั้งก็แค่นี้เองนะครับไม่ยาก หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ เพื่อนอยากจะให้สอนตั้งเวลานาฬิการุ่นไหนก็ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ จะลองหามาตั้งให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ